สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์นะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์นี้สันนิษฐานน่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมออย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี้จะยู่ จะยับจะย่นนะครับ ข้อสันนิษฐานนะครับองค์นี้น่าจะลงทองไว้ภายหลังนะครับ คราบดำๆนะครับสันนิษฐานเช่นเดียวกันนะครับน่าจะเป็นคราบลาหรือการลงสีผึ้งก่อนลงทองนะครับจะเกิดคราบดำๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวแก่ปูนนะครับหรือแก่ปูนเปลือกหอยสุกผสมปูนดิบนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันเด่นลึกชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับจะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามส่วนองค์พระนี่ก็จะโยกไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับ สังเกตเห็นพระเกศนะครับจะเรียวยาวบางแทงจรดซุ้มนะครับพระพักน่าจะเป็นพระพักข้าวหลามตัดหรือพระพักรูปไข่นะครับสังเกตใบหูทั้งสองข้างนี้ก็จะลางๆเช่นเดียวกันนะครับส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างนี้จะตั้งฉากนะครับเราจะเห็นร่อง กลางๆตรงที่หน้าอกนะครับการทิ้งตัวของลำแขนด้านขวามือนะครับจะทิ้งตัวของลำแขนลงมาแล้วก็จะหักศอกนะครับส่วนด้านซ้ายมือนี่การทิ้งตัวของลำแขนนี่จะโค้งมนมารับกับการประสานมือนะครับ เส้นแซมทั้งสองเส้นนี่คมสันเรียวบางเด่นชัดเจนนะครับฐานทั้งสามชั้นก็เช่นเดียวกันนะครับจะหนานูนคมใหญ่ชัดเจนนะครับตะแคงดูนี่สังเกตเห็นนะครับองค์พระก็จะลึกนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวนะครับคราบลานะครับหรือคราบลาดำนะครับฝังตัวแน่นเลยนะครับสันนิษฐานนะครับคราบลานี้น่าจะเกิดมาจากสีผึ้งทาก่อนลงทองทับอีกทีนะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับอยากให้เพื่อนๆ หรือผู้ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับคิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับส่วนด้านหลังนี้ชัดเจนนะครับเจ้าของเก่าลงทองไว้ภายหลังแน่นอนนะครับ การยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านหลังเราจะสังเกตเห็นนะครับจะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมวลสารเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ ด้านข้างเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบสีผึ้งหรือคราบลาดำนะครับฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ลางๆเลยนะครับองค์พระก็จะลึกนะครับ ด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับคราบสีผึ้งคราบลาดำนะครับฝังตัวแน่นนะครับเส้นขอบตัด บังคับแม่พิมพ์ด้านบนนี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้า ด้านล่างเกตเห็นนะครับ คราบลาดำนะครับฝังตัวแน่นเลยนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ จะยู่จะยับจะย่นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อสังเกตเห็นคราบลาดำนะครับสันนิษฐานน่าจะเกิดจากสีผึ้งทาสีผึ้งก่อนแล้วค่อยลงทองนะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับ เกตเห็นคราบทองนี่จะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดเลยนะครับการลงทองเก่านะครับ ทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามที่จะเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแก่ปูนนะครับ จะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพิ่งออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube ได้ไม่เกินสิบเดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับ หรือข้อผิดพลาดของผมนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมพยายามที่จะพัฒนานะครับ ส่วนท่านใดที่ประสงค์ไม่หวังดีนะครับ คอมเมนต์มาลักษณะดูถูกเหยียดหยามนะครับ ผมบล็อกทิ้งหมดนะครับ มีข้อเดียวนะครับ กลุ่มและบุคคลที่เข้ามาคอมเมนต์ลักษณะดูถูกเหยียดหยามนะครับ กลุ่มบุคคลนี้ผมไม่ขัดผลประโยชน์เขานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถาม เกี่ยวกับราคาพระสมเด็จหรือพระผงยอดนิยมต่างๆนะครับ ผมต้องกราบเรียนท่านนะครับ ผมเปิดแบ่งปันราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ส่วนท่านใดชอบราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่านต้องไปทางนั้นนะครับ ผมไม่ได้เปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ องค์นี้จะแก่ปูนเปลือกหอยสุกผสมผสานกับปูนดิบนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่จะยู่ จะยับจะย่นนะครับ ส่วนเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะแห้งมองดูแลนวลตานะครับ เกตเห็นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี้อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มและบุคคลใน Facebook นะครับ ออกมาให้แนวทางที่ดีมากนะครับ ไม่แตกต่างกับผมนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ มีกลุ่มและบุคคลเช่นเดียวกันนะครับ นำของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านเป็นแค่เหยื่อคนหนึ่งนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ เกตเห็นนะครับ เนื้อหาวันนะนี่จะออกขาวนะครับ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ด้านหน้า นะครับ คราบลาดำหรือ คราบสีผึ้งนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ กระจายกระจายทั่วพื้นผิว เม็ดมวลสารเม็ดฟ้าสังเกตเห็นนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน